สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากจะหายไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงขนุนนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนน่ะกินได้หรือเปล่า เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ค่า pH ของขนุนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ถึง ห้าจุดแปดศูนย์ ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่า pH เนี่ยขึ้นอยู่แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะครับผม ก็บางทีมันก็อาจจะ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับว่าเราจะไปเราจะไปเจอลูกไหนที่มีค่า pH เยอะหรือค่า pH น้อย ผมต้องบอกว่า อืม ห้า หก เจ็ด เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ โดยที่ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าบางลูกขนุนบางบางขนุนอ่ะมันก็อยู่ที่สี่เนาะ สี่นี่ก็ถือว่าไม่ควรกินนะครับผม แต่ว่าจากการศึกษาเนี่ยขนุนสดอ่ะจะมีค่า pH ที่มากกว่านะครับผม อืม แล้วก็ ถ้าจะกินเนี่ย กินขนุนเขาเรียกว่าอะไร ขนุนกระป๋องอ่ะ กินกินแบบสดเลย ไม่ต้องหากินแบบขนุนกระป๋องนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ขนุนเนี่ยถือเป็นผลไม้ที่ย่อยยาก แต่ว่าขนุนอ่ะมันดันมีไฟเบอร์เยอะมากๆ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยช่วยให้ระบบย่อยอาหารและก็ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะต้องกินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะนะครับผม เพราะว่ากระเพาะของเราอ่ะอ่อนแอ แต่ไม่ว่าจะย่อยยากหรือย่อยง่าย เว็บต่างประเทศทั้งหมดที่ผมหามาข้อมูลมานะครับ ก็แนะนำว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะสามารถกินขนุนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนอ่ะจะกำเริบเลย ดังนั้นถ้าเราเชื่อตามข้อมูลนะฮะ ก็ขนุนคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้นะครับผม แต่ว่าร่างกายคนเราก็ไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนแพ้นู่นแพ้นี่ บางทีขนุนอ่ะอาจจะเหมาะกับคุณหรือไม่เหมาะกับคุณก็ได้ ต้องลองด้วยตัวเองนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ